ครับพบกับลุงชัยเปรี้ยวปากครับกับจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งก็คือเจ้าพ่อโสมพะมิตรครับใจกลางเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทางมาก็จะประมาณนี้ครับใกล้ๆกับโรงแรมร่มไทรทองนะครับ ใคร มาที่อนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับพญาชัยสุนทรนะครับ ชื่อนะครับ เจ้าโสมพะมิตรนั่นเองนะครับ ใครที่มาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะเห็นนะครับเด่นตระหง่านอยู่นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ นี่เลยนะครับ ไปรษณีย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะเห็น พระเจ้าพระยาชัยสุนทรนะครับ หรือพระเจ้าสมพมิตรนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นที่กราบไหว้สักการะนะครับของชาวกาฬสินธุ์ของพวกเรานะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนกลางคืนนะครับพระยาชัยสุนทรของเรานะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ชาวกาฬสินธุ์นะครับ ก็ คงจะรู้กันดีครับว่าเป็น แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับของพระเจ้าสมพมิตรนะครับ ก็มา ดูมาชมกันได้มาถ่ายรูปกันได้นะครับเช็คอินกันที่นี่ก็ได้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ เพียงอยากจะบอกว่าชาวกาฬสินธุ์ก็คงจะรู้นะครับ พระยาชัยสุนทรนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่สังเกตของชาวกาฬสินธุ์นะครับ ให้การนับถือแล้วก็กราบไหว้กันอยู่นะครับ ใครที่จะมาขอพรก็มาเที่ยวกาฬสินธุ์ก็มากันที่นี่เลยนะครับ จุดนี้เลยนะครับ กับลุงชัยเปรี้ยวปากครับ ในคืนค่ำคืนวันนี้นะครับ รอบๆก็จะมีนะครับรูปนะครับเป็นรูปดินเผานะครับ เป็น เหมือน รูปภาพนะครับ เป็นเรื่องราวของนะครับชาวกาฬสินธุ์นะครับที่มา สักการะกันนะครับในที่แห่งนี้นะครับ นี่คือไปรษณีย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ด้านหลังของพญาชัยสุนทรเรานะครับ เวลาถ้ามีงานนะครับหรือจัดงานนะครับ ก็สมโภชหรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็จะมาจัดพิธีกันที่นี่เลยนะครับ ถนนบริเวณนี้ก็จะปูไปด้วยพรมนะครับ สีเขียวสีแดงก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะจัดกันทุกปีนะครับมีการสมโภชกันทุกปีนะครับ พญาศรีสุนทรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับลุงชัยนะครับ เปรี้ยวปากก็มาถ่ายให้ท่านได้ดูกันนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ วันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ